อ่านะครับ ก็วันนี้ไปเข้าศูนย์มาก็เลยปรึกษาเรื่องไฟตรงกลางตรงนี้ครับ นะครับผมอยากให้ปิดนะครับคือส่วนตัวมองว่าเวลาที่เรามองเข้าไปอ่ามันกลางคืนมันไม่สวยครับมันไม่สวยคือถ้ามีไฟตรงกลางมันผมว่ามันไม่สวยเนาะอันนี้ส่วนตัวนะครับ ตอนนี้ก็ปิดไปแล้วก็คือถอดปลั๊กไปแล้วนะครับตอนแรกปรึกษาทาง อ่า dealer เขาแจ้งว่าไม่ควรแต่วันนี้ก็ลองปรึกษาดูอีกทีนึง นะครับก็บอกว่าไม่มีปัญหานะครับสำหรับการปลดปลั๊กเล็กๆอยู่หลังโลโก้ข้างใน นะครับซึ่งผมว่าให้มีแค่ อ่า daylight ตรงนี้เนาะแล้วก็ อ่าไฟหน้าผมว่ามองมากลางคืนผมว่ามัน ผมว่ามันสวยกว่านะอันนี้ส่วนตัวนะครับ เป็นเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับว่าให้มีแค่ตรงคิ้วตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟหน้าให้ดูว่า ว่าต่างกันยังไงนะครับ ระหว่าง เปิดไฟกับไม่เปิดไฟนะ ลองปิดดูอ่ะโอเคปิดแล้ว เดี๋ยวมาดู daylight นะครับ เนี่ยพอกลางวันเขาก็จะติดประมาณนี้นะครับ นี่คือกลางวันเนาะ กลางวันตัว daylight ก็จะสว่างขึ้น นะครับตัวกลางคืนก็ daylight ก็จะกด drop ความสว่างลงนะครับ เนี่ยผมว่า ผมว่าถ้าเห็น เห็นอย่างเงี้ยแล้วผมว่ามันสวยกว่านะอันนี้ส่วนตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับผมว่ามัน มันเห็นแค่นี้แล้วมันสวยพอมีตรงนี้ปุ๊บ เนาะก็ประมาณนึง นะครับก็อันนี้ก็ไปปลดมาก็ ถ่ายให้ดูนะครับเผื่อใคร อยากปลด แล้วใครว่ามันสวยนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะส่วนตัวผมมองว่า แบบนี้มันก็สวยดีนะครับให้มีแค่ คิ้วมังกรตรงนี้ก็พอ นะครับ เราลองเปิดไฟหน้า กลับนะครับโอเค ครับเป็นแนวทางสำหรับใคร อยากปิด <laughs> สำหรับใครอยากปิดนะครับ นี่ นะถอดได้นะครับถอดได้มีปลดได้ กลางคืนเราขับรถสวนกันก็จะมองเห็นประมาณนี้ นะครับผมว่ามันมัน สวยกว่าเนาะสวยกว่าก็ แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนความชอบไม่เหมือนกัน นะครับผม ให้ศูนย์เขาปลดปลั๊กข้างหลัง แล้วก็เอา cable tie รวบไว้ไม่ให้ ปลั๊กมันกระดิกนะครับ ก็เสร็จนะครับไม่ยากนะเผื่อใครอยากถอดเนาะ โอเคครับ